เจอแบบนี้รวยแน่นอนรับซื้อเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์แบบนี้จ่ายสดทันทีเหรียญละหนึ่งล้านห้าแสนบาทใครมีเหรียญห้าบาทแบบนี้แลกทองคำแท้ได้สามสิบบาทเลยนะครับใครไม่ซื้อแบงค์รับซื้อจริงจ้า ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณมีเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่น่าตื่นเต้นมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันว่าเฮ้ยเหรียญห้าบาทแบบนี้มันสามารถแปลเปรียบเป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้วันนี้นะครับผมมีเหรียญห้าบาทที่มีราคาที่ผมรับซื้อเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนบาทหนึ่งเหรียญนะครับราคาต่อหนึ่งเหรียญใครที่ดูอยู่แล้วที่บ้านคุณมีเหรียญห้าบาทที่เป็นเรือหงส์ลักษณะนี้วันนี้คุณหยิบขึ้นมาดูครับอ่าพี่จ๋า FC ทั้งหลายครับใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยรับชมอยู่ไหนกันบ้างนะครับไม่ว่าจะดูทาง Facebook หรือทาง YouTube นะครับรับชมอยู่ไหนกันบ้างช่วยบอกหน่อยผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณรับชมอยู่กรุงเทพนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับใครมีคำถามถามได้เลยนะแต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับ ที่มีของอยากจะขายนะพี่ๆสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะครับส่งรูปของพี่ๆมาประเมินราคาได้เลยของบางสิ่งบางอย่างมีราคามากกว่าที่พี่ๆคิดครับหรือถ้าเกิดพี่ๆท่านใดครับสนใจอยากจะมาเจอผมที่ร้านมาได้เลยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านร้านเปิดทุกวันนะครับอ่ะเรามาดูกันครับว่าเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นลักษณะแบบนี้มันจำเป็นจะต้องดูจุดไหนอ่ะพี่ๆดูนะครับหากคุณมีเหรียญเก่าอ่ะพี่ๆดูนะสภาพเก่าเหรียญซ้ายกับเหรียญขวาไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ เราพูดถึงสภาพของเหรียญก่อนเหรียญทางด้านซ้ายกับเหรียญด้านขวาไม่เหมือนกันเกิดจากอะไรพี่ๆดูครับเกิดจาก การผ่านการใช้งานหากเป็นเหรียญที่ผมตามหาสภาพสวยแบบเหรียญซ้ายมือเหรียญละหนึ่งล้านห้าแสนบาท แต่หากเป็นเหรียญที่สภาพผ่านการใช้แบบเหรียญทางด้านซ้ายมือผมรับซื้อที่เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสนขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญครับเอาเป็นว่าหาก FC ท่านใดที่มีเหรียญห้าบาทที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์แบบนี้แล้วพี่ๆอยากจะขายติดต่อผมมาเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตความแพงครับว่ามันดูยังไง สังเกตตรงไหนถึงจะขายได้เหรียญหนึ่งหลักล้านใครดูอยู่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับอ่ะเรามาดูครับแต่ก่อนอื่นนะพี่จ๋าอย่าลืมนะ FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วที่บ้านคุณมีพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับแบงค์ยินดีรับเช่าและจ่ายด้วยเงินสดแน่นอนนะครับยินดีรับเช่านะครับและจ่ายด้วยเงินสดแน่นอนใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีแบบนี้นะครับแล้วพี่ๆอยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินเนี่ยพี่ๆติดต่อมานี่นี่พี่วันก่อนเช่านี่มา FC ท่านหนึ่งครับ สามหมื่นแปดพัน นี่ สามหมื่นแปดพัน พระองค์เดียวครับนี่คือพระกิ่งวัดสุทัศน์นี่เขาเรียกว่าพระกิ่งสายฟ้านะครับวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับกล่องเดิมเลยแบบเนี้ยเช่ามา สามหมื่น กว่าบาทนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับแล้วพี่ๆอยากจะปล่อยอยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินคุณนึกถึงใครไม่ออกนึกถึงผมได้เลยยินดีไปรับเช่าพระท่านถึงที่บ้านนะครับบางบ้านเนี่ยมีพระเครื่องมีแบงค์เก่ามีเหรียญเก่ามีเหรียญจีนแบบไหนมีเหรียญจีนแบบนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูขอเวลาสิบวินาทีครับเดี๋ยวจะรีบไปให้ครับสวัสดีนะครับ FC ทุกพื้นที่อ่ารับชมอยู่ไหนอยู่ปราจีนบุรีสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทักทายนะครับเพราะว่าวันนี้จะรีบไปนะครับเดี๋ยวจะรีบไปพบลูกค้าที่ร้านนะครับก็นี่พี่จ๋าดูนะอย่าลืมนะ FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีเหรียญไม้เท้าแบบนี้นี่คือเหรียญวันดอลลาร์นะครับเป็นเหรียญโล่ที่อยู่ในยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษนะครับแบบนี้แล้วก็เหรียญซ้ายมือนะครับเป็นเหรียญท่านนายพลหยวนซื้อไข่นะครับเหรียญแบบนี้มีมูลค่านะครับหลักพันหลักหมื่นหลักแสนขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับปีขึ้นอยู่กับเนื้อของเหรียญนะครับหากท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วที่บ้านคุณมีแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายคุณนึกถึงเราได้เลยแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณรับซื้อของคุณแน่นอนครับป่ะเรามาดูกันครับ นะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรับชมอยู่ไหนแจ้งที่อยู่ด้วยนะนะครับรับชมอยู่ไหนแจ้งที่อยู่ด้วยครับอ่ะเรามาดูครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าด้านหน้าครับด้านหน้าเนี่ยพี่ดูนะจะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าพี่เห็นไหมครับเรามาดูนะครับอ่ะแล้วพี่ดูที่ด้านหลังครับพอคุณพลิกมาที่ด้านหลังอ้าวกลับหัวเดี๋ยวแป๊บนะพอคุณพลิกมาที่ด้านหลังนะครับคุณจะเห็นว่ามีรูปอะไร มีรูปลายปรากฏอยู่ครับมีรูปเรือสุพรรณหงส์ปรากฏอยู่บนเหรียญพี่เห็นไหมเหรียญนี้สวยนะหากเป็นเหรียญแบบที่ตามหาเนี่ยสภาพเนี้ยอันละล้านห้านะครับเอามาขายเราได้นะครับเหรียญละหนึ่งล้านห้าแสนบาทและโดยปกติทั่วไปครับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์เราจะพบเจออยู่สองปีพศ อ่ะพี่ๆดูนะใครที่มีเหรียญปีนี้ นี่อ่ะปีอะไรครับช่วยพิมพ์บอกกันหน่อยอ่ะพี่ดูนะเหรียญห้าปีสามศูนย์ อ่ะเห็นไหมครับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ปีสามสิบนะครับเขาบอกว่าบางคนมีเยอะมีเป็นร้อยพี่ๆดูนะครับเหรียญปีสามสิบและปีสามสิบหนึ่งคือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าแบบธรรมดา ย้ำนะครับปีสามสิบกับปีสามสิบหนึ่งคือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าแบบธรรมดาราคาเล่นหาหรือราคาซื้อขายมันไม่แพงเนื่องจากอะไรพบเจอได้เยอะ สามสิบพี่จำนะสามสิบกับสามสิบหนึ่งเนี่ยมันเยอะ ไม่ใช่ว่า พี่เจอเหรียญห้าบาทที่มันเป็นรูปเรือหงส์เนี่ยแล้วพี่มโนเลยว่ามันที่มันจะขายได้ในราคาอันหนึ่งล้านห้าบางคนครับแบกความหวังมาคลิปนี้ครับจึงเป็นคลิปที่มาอธิบายทุกท่านว่าสามสิบกับสามสิบหนึ่งเหรียญห้าบาทเป็นเหรียญที่เราเจอตัวผมเองเนี่ยพบเจอทุกวันมี FC ครับนำเหรียญห้าบาทแบบเนี้ยมาขายที่ร้าน เยอะมากอ่ะใครมีเหรียญห้าบาทที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์แบบนี้ผมรบกวนพิมพ์มีให้ผมหน่อย มอม้าสระอีแล้วกดหัวใจรัวๆครับเหรียญห้าบาทรุ่นนี้มีหลากหลายสภาพอ่ะพี่ดูดิ เก่าๆแบบเนี้ยหากเป็นปีที่เราตามหาเนี่ยสภาพแบบเนี้ยอันละสามสี่แสนนะเก่าๆเละๆแบบเนี้ยนะครับเอาเป็นว่า FC ดูนะครับเหรียญห้าบาทที่มันมีราคาคือปีพศนี้ปีเดียวครับ เห็นไหมฮะ ดูนะครับหาก FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับมีเหรียญห้าบาทดูที่ปีหากเป็นปีสองห้าสองเก้าแบบนี้เอามาขายเราเรายินดีรับซื้อและจ่ายด้วยเงินสดในราคาเหรียญละหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทหากใครมีนำมาแลกทองคำแท้ที่ร้านได้นะครับอ่ะมีแบบนี้อยากจะขายก็ติดต่อมาแต่ก็อย่าลืมนะหาก FC ท่านใดที่ดูเหรียญอยู่นะครับแล้วคุณเหลือบไปเห็นหิ้งพระ นะครับคุณเหลือบไปเห็นของเก่าที่บ้านไม่ว่าจะเป็นนี่ขันเงินพี่จ๋าดูนะขันเงินถมทองครับหรือว่าจะเป็นกาน้ำชาเครื่องกระเบื้องแบบต่างๆเนี่ยคุณเนี่ยหันไปเจอปุ๊บของพวกนี้สามารถขายได้และสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงใครไม่ซื้อเราซื้อย้ำนะครับใครไม่ซื้อเราซื้อคุณสามารถนำของของคุณเนี่ยมาขายและมาเปลี่ยนเป็นเงินสดที่เราได้แบงก์จีนเหรียญจีนแบงก์ต่างประเทศเนี่ยเราบอกเลยว่าเราเป็นสายตรงนะครับหากใครที่ดูอยู่แล้วมีแบบนี้แล้วอยากจะขายพี่ติดต่อน้องมานะครับติดต่อน้องมา add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาหรือถ้าเกิดท่านใดครับมีข้อสงสัยอยากจะโทรสอบถามครับเบอร์โทรศัพท์ตามหน้าจอครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สามคุณสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านนำพระเครื่องนำแบงค์เก่านำเหรียญเก่านำของเก่าที่อยู่ที่บ้านท่านอยากจะประเมินราคาอยากจะขายติดต่อเรามาและมารับเงินสดกลับบ้านได้เลยครับวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเบลวัตถุโบราณกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนื่องจากอะไรรู้ไหมครับตอนนี้ช่องโดนปิดกั้นขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนน้องเป็นอย่างดีวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเบลวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ ไลค์รัวๆด้วยนะ